ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะไปบ้านแม่นะครับ ไปทานข้าวกับคุณแม่นะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญเนาะ เป็นวันแม่ ก็เลยนานๆ ทีนะครับ ให้ไปทานข้าวกับคุณแม่นะครับ วันนี้ มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวนำแม่มากินเด้อ <laughs> จะดูแม่ <laughs> มองกะจูลุละยงให้แล้ว วันแม่จูลุละยงให้แล้ว
แกจะเพิ่งให้ทวดกินข้าว
ก็บอกอยู่ว่าอย่าทวดอย่าเพิ่งกินข้าว ปู่เขาจะมากินด้วย
นะ มากินต่อ โกจาอ้อมวะ
มันเป๊ะอะไรไหน มันเป๊ะ
กินข้าวทุกคน
ก็บุญบุญมันก็จะมาเอา
มันสักทีเดียว คืออาการนะ คืออาการมันไม่ได้นะ
จ้า เออ
อาการนี้
เลยเรื่อง ผักกูยังจ้า เออ
ให้มันจะมองจ้า
โกจาอ้อมนี่คือเพื่อนเรากำลังถ่ายวันแม่นะ
แต่ไงก็ดูมาตอนนี้ก็ดูก็ยังกัน
มาดูกันดีอ่ะ จะดูแค่นี้อ่ะ ดีดี แต่มันช้อนเบอร์อ่ะ ดี
ดีดี เอาไม่เจอเรื่อง
จะเอายอมยาแล้วยาเนี่ยเราเนาะ
จ้า
เดี๋ยวไปกลับไปกินอยู่บ้าน
มาทุกคนมา วันนี้มากินข้าวที่บ้านแม่
นา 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 งา ไปกินนา
อางาจีวัด
อางาจีวัด
ไม่มีช้อนเลยอะ มาเด้อทุกคนเด้อ
ระวังก้างเด้อปู่
ไม่ต้องห่วง
อีนางกับบุญเจ้าด้วยนางไหน ทำใส่ลูก ได้ไปทำไงว่าเปิดตึก เปิดกล่องไอ้ตัว
โกเบจุจายองแม่
เอาอะไรได้ทางโค้งไหม แกะ
โกเบจุจายอง
เพื่อกล่อง
เลิกยำดูจุโกจายอง
เช่น นั่งลง
เตจูบนาใหญ่
นั่ง
เอออย่าเซอร์เลยเต้
เตจูบนากวงนังช่อนวนะห้ามกันวะ
โอ้เต้ สองช้อน
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ยายทวดบอกว่า พอแล้วค่ะ พอแล้ว ไม่เอาแล้ว
ต้องกินอีก วันนี้ไม่ได้ไปวัดทุกคน ลูกหลานไปแล้ว เลยมากินข้าวบ้านแม่
ได้ที่ดูตกขนมเลยละ ในเรื่องนั้นได้ดูกูอุทุกคนจะเล่น
แซ่บบ่แม่
ฮะ
แซ่บบ่
ก็รอให้
แซ่บอาจารย์
แบบนี้
พี่เพลงจูจะโดย
แม่กินข้าวกับช้อน อะไร
ปูเท่เลย
นี่ไปไหน
เก็บพริกหน้าบ้านเนี่ยครับปู
ยายทวดบอกกินข้าวกับอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากับกินข้าวกับช้อน
เอาคือน้ำปลาที่
บูเขากินทำบะบืน เดี๋ยวมันไปโดนตา กระทบถึงตาอีก
โอ้ ใส่
นางติดเทอมเลยบ่อยนะ
ยัง
ติดหนังโดง
ศูนย์อพยพ มาทุกคนมา
เรากินโบกมาต่อ
ระวังก้อนหินเด้อ
ผักสาบครับ
คุณยังไม่จับผักเลยโดน แอมผัก ที่หมดประมาณมือก็พอนะ เคยขาย
วันนี้หมูกับแม่ก็ไปวัด
อืม
ปู่กับย่าก็มาวัดเหมือนกัน <laughs> มาที่วัดพระอรหันต์
วัดในบ้าน
น้ำท่วมอยู่นะ
เฮ้ยเดี๋ยว
หอยนม
ลง ลงมันลง ที่ตัว
เอาตั้ง
ถ้าจะพักเลย
กันนึกว่า
ตั้ง มันก็แบบกัน
ปลามาไกลได้ทุกคนนี่ปลามาจากยะโสนู่นได้เนี่ย ไม่ใช่ปลาบ้านเราได้เนี่ย
หนาวหนาว
ปลา
ถ้าไปเทน้องก็เตะน้องน้ำมันยางเนาะ
จิ้มน้ำปลา
เนี่ยยายทวด ยายทวด
ตามใจที่
จาบะเอ็มดูหน้าปู่เด้อจาเอ็มเลย
อาปูนะจ๊ะอ่อนน้องแอมมือ น้ำหมัก
ใครกินข้าวมาแซ่บมาเด้อ
อืม ไอ้เนี่ยนายนะรุนเจ้าลงมาจะเบิกก็เพื่อนน้องบัว
ครับ ไม่กล้ากินน้ำพริก ช่วงนี้ กินข้าวน้อยๆกินผักเยอะๆ มาเด้อทุกคนเด้อ
เนี่ยมา
นี่ผักสาบผักสาบ
เฮ้ย ไอ้จอยนะปลอมนะ
ผักสาบทุกคน
ลมจนคือไอ้จวนเพียงเนาะ ไอ้ตกไอ้เพียงอ๋อคือไอ้ปลมอ่อนนะ มือนางเพียงขึ้นนะก็บอกปลอม
มันทำหมันได้ยาย
ปลมอ่อนเป็น
มันทำหมัน
อีละไปเอาหม้อข้าวมาให้ ลูกยาย
ไม่เอา
บะแอะเออ
ไปตักเอามาเลยไป
ไม่
อยู่ทางไหนใต้หู
ปู
ไอ้พวกน่ะอะเต่าเก็บหนังลูก
ปูกินข้าวไม่
มัวยัง
กระเดือกปลา
เยอะหรือ
กระเดือกเลย
<laughs>
ใช่เนื้อกันเลย
นึกว่ามีเนื้อปลาทำไมมันแข็งกะ
ไอ้ละไปหมดเลย ยกออกมาเลยก็ได้ถ้าจะเอาเคยไป ใส่ก็ได้
กระปุกข้าวก็ยังเหลืออยู่ยายทวด
เป็นที่แต่งหวาน
ปู่จะเดินกลับเหรอ
เดี๋ยวให้ปูก่อน เดี๋ยวปูกราบ
ไอ้ละไปติดเดียวไป
เดี๋ยวปูกราบยาทวดก่อนกินข้าวเสร็จ
อืม เดี๋ยวเราตัดไปในภาพตอนที่คุณปู่ไหว้ คุณแม่กันนะคะ
ตัดไว้ก่อนพอแล้ว
ยายทวด
นะ
กดละ
หันล็อกตาดูน้ำลังล็อกอีก
มา เราจะพูดไงมึง
กินปวดผักอัน
แพ้มาอยู่หลังย่า
จ้า
น่าอะไรลองลูก
แม่ยกขึ้นในเถอะ แม่ยกให้ย่าอธิษฐานหน่อย
เออขอให้ยายทวดร่างสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆเด้อ
ให้ย่าหน่อย
มายา
สาธุเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อยู่กับลูกหลานๆนานๆเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นที่พึ่งของคุณลูกคุณของลูกของแม่เอาของลูกของหลานทุกๆคนสุขภาพแข็งแรง ตาลี
สาธุสาธุสาธุเด้อเนี่ย
เห็นไหมแท้
นี่ก็เป็นวันแม่เป็นวันสำคัญ ในการก่อนเจ้านางจูตราพรนางแม่ แล้วก็จะอวยพรอนาแม่มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อย่าอีอย่าตะกอ กายปลอดโรคใจปลอดทุกข์อุดมโชคอุดมสุขเด้อแม่เอ้ยในอายุแม่อายุมั่นขวัญยืน กวนนางกรนางเจ้า100 ปี1,000 ปี อ่ะ อรอจีก็ บางสมัยแต่เก่าแต่ก่อนก็อาแม่คือลำบากนางกวนนางเจ้าก็กวนเจ้าจุขอขมาลาโทษอาแม่นั่ง ออนอาแม่อโหสิกรรมออนกอนออนเจ้าออนเบอเจ้าวัดตาการออนมังมีสีสุขออนเจริญเรื่อง ก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานทั้งชีวิตครอบครัวว่าเราจะเกิดสมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเด้อออนอาแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
คุณแม่อยากมีความสุขตลอดไป ทางกูอาจารย์เอ็มก็จะความสุขความเจริญ ดึงอัดดึงลาลูกของเจ้าเอ้ยอันมั่งอันมีสีสุข มีวันนาก็เปิดมากราบมาเย็นห้องเธอ เกิดมันเกิดเธอ อย่าอะไรจ้า โอ้ยไอ้วงก็ไม่ต้องเอง
สาธุ วันนี้นะครับได้รับพรจาก ยาทวดคุณแม่นะครับวันนี้พรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐ
ชาวคนนก
ก็ขอให้ย้อนไปบังเกิดกับคุณแม่แล้วก็พร้อมแม่แม่
ชาวนก ชาวนก
FC ลูกๆหลานๆทุกท่านทุกคนเด้อขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
ชาวสุข
ขอให้กายปลอดโรคขอให้ใจปลอดทุกข์อุดมโชคอุดมสุขเด้อวันนี้เป็นวันสำคัญ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีเงินล้นถังมีสตางค์เต็มบ้านมีเงินล้านไหลเข้าบัญชีขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต
ความสุขความเจริญเด้ ออนุอนุเอง
กันทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคนด้วยเถินสาธุสาธุสาธุ
อยู่มากิน หมุนเวียนด้วยความเอ้ยอันบริจาคเป็น เป็นวัดเป็นหา มีปัญหากับเด็กมาตัวปรับตัวเย็น ไหลมาเทมาเลย
ที่มันเป็น อะไรเกาะ
มันไม่ได้เกาะยากแต่มันไม่มันเล็กลง
งามอร่อยนี่
ไม่มันโลกว่าเยอะ
นี่
งามอร่อย
บึงบาฟ้าก็ลงไป เยอะ ก็ เจ้าของโกงวัวนะเทนะจริงอ่อนอ่อนแอมาบ้าแห่แข่งกัน ว่าดินชิว ที่เป็นว่าเสียได้ว่าไง ว่าสิ่งที่จะไป
เอาอาจารย์ บ้าไป
ให้ยาไว้ก่อนเดี๋ยวน้องไว้ทีหลัง
ใจมันก็จะความสุข
เออ กอดของจ้า
ตอนดึงอยากดึงจะมันยอมดึงก็ดึงกัดกันมาเลย วันเจ้าก็ วันนี้นอกก็มาตาย ไปทิ้งที่ไหน
นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันแม่เนาะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ก็ถ้าจะมาตอนเที่ยงก็แดดร้อนจะมาตอนบ่ายก็กลัวทุกคน พากว่าจะพามาได้
เจ้า
เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่กล้าออกแดดด้วยนะครับทุกท่านทุกคน
เออตาอ่อน
นะครับเราก็เนาะ
ได้
ตาม ลูกหลาน วันนี้ปีนี้ก็เพราะว่าลูกหลานก็วันนี้ก็ไปวัดกันนะครับ แล้วก็พอดีปู่ก็สะดวกช่วงเช้าก็มาช่วงเช้านะครับ ก็เลยมาช่วงเช้า นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขออำนาจคุณงามความดีขออำนาจบุญกุศล ที่เราสะสมกันมาในทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ก็ขออำนาจบุญขออำนาจ คุณงามความดีนะครับ ที่ทุกท่านทุกคนได้ทำได้สร้างจงหนุนนำให้ทุกท่านทุกคน พร้อมครอบครัวและกัลยาณมิตรนะครับ แล้วก็วันนี้ ย่าทวดนะครับ คุณแม่ได้ให้พรนะครับ อันประเสริฐนะครับ ก็น้อมรับพรอันประเสริฐนะครับ ก็ขอให้ พรอันประเสริฐนี้จงแผ่ไพศาลไปถึง พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับกัลยาณมิตร ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อทุกท่านทุกคนเด้อ มาดแมนว่าจะประกอบธุรกิจการค้าใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน นะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เงินไหลนองทองไหลมา ความสุขความเจริญก็ไหลมายศถาบรรดาศักดิ์ก็ไหลมา มาดแม้นว่าทุกท่านทุกคนจะเดินทางไปหนตำบลใดไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศ ก็ขอให้บุญรักษาขอให้เทวดาคุ้มครอง ขออำนาจคุณงามความดีจงปกปักรักษา ขอบารมีพญาคชสารจงหนุนนำให้ทุกท่านทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเด้อ นะครับ ขอให้สำเร็จสำเร็จโดยเร็วโดยพลันโดยพลันทันทีโดยทีทันใด ดังวาจาตนตัวผู้ขาทุกเมื่อทุกการด้วยเถิด สาธุ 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 สวัสดีครับ